สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งที่ Auto Week และวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งใน SUV ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สุดในโลกยานยนต์ รถที่ไม่ใช่แค่พาหนะสำหรับคนเมืองเท่านั้น แต่ยังเป็นยานพาหนะของนักผจญภัย นักธุรกิจและครอบครัวที่ต้องการทุกอย่างในคันเดียว และนี่คือ Jeep Grand Cherokee สองพันยี่สิบห้า รถที่ยังคงจิตวิญญาณแห่งการลุยไว้ครบถ้วน แต่ถูกยกระดับด้วยเทคโนโลยีและความหรูหราสุดล้ำสำหรับยุคใหม่ มองจากภายนอกเราเห็นภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งทรงพลังและทันสมัยยิ่งขึ้นโครงสร้างของรถยังคงสไตล์ดั้งเดิมของ Grand Cherokee ไว้อย่างครบถ้วนกระจังหน้าแบบเจ็ดช่องสัญลักษณ์ของ Jeep ถูกออกแบบให้มีความโค้งมนมากขึ้น เส้นสายรอบตัวถูกลดทอนความแข็งลงเล็กน้อยเพื่อความหรูหราแต่ยังคงเน้นอารมณ์ SUV สายลุย ชุดไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ดีไซน์ใหม่ให้ความคมชัดสูงและมาพร้อมระบบ Adaptive ที่สามารถปรับมุมส่องสว่างอัตโนมัติขณะเข้าโค้งหรือขับขี่ในความเร็วสูง ไฟท้ายก็เป็นแบบ Full แอล อี ดี ที่เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมทุกครั้งที่คุณล็อกหรือปลดล็อกรถ ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วสีดำด้านพร้อมคาลิเปอร์เบรกสีแดงที่คุณเห็นในภาพนี้ เป็นเวอร์ชัน High Altitude ที่ดูดุดันและมีกลิ่นอายของรถออฟโรดสมัยใหม่อย่างเต็มเปี่ยม โครงสร้างตัวถังใช้เทคโนโลยี Unibody ที่เสริมความแข็งแกร่งแต่คงความนุ่มนวลของช่วงล่างไว้ได้อย่างดีเยี่ยม พื้นที่ใต้ท้องรถสูงประมาณ แปดจุดสี่ นิ้วช่วยให้การลุยทางลูกรังหรือเนินเขาเล็กๆ ไม่ใช่ปัญหาเลย และเมื่อรวมกับระบบช่วงล่างแบบ Quadra Lift ที่สามารถปรับระดับความสูงได้อัตโนมัติ คุณสามารถขับเข้าเมืองอย่างนุ่มนวลและลุยทางโหดๆได้ในคันเดียว เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่เงียบหรูและล้ำสมัยก็ว่าที่เคยเบาะนั่งหุ้มหนังแท้นัปป้าสีดำตัดด้วยด้ายแดงพร้อมระบบปรับไฟฟ้า สิบหก ทิศทางและฟังก์ชันนวดหลังทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารด้านหน้า แผงแดชบอร์ดตกแต่งด้วยไม้แท้และอลูมิเนียมขัดลาย พร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ไม่เพียงแค่นั้น Jeep ยังใส่หน้าจอผู้โดยสารด้านหน้าขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วซึ่งสามารถดูหนังหรือสั่งงานระบบนำทางได้โดยไม่รบกวนผู้ขับขี่ ระบบเสียงรอบทิศทาง McIntosh จำนวน สิบเก้า ลำโพงพร้อมซับวูฟเฟอร์ให้พลังเสียงสูงถึง เก้าร้อยห้าสิบ วัตต์เรียกได้ว่าเป็นห้องโดยสารที่กลายเป็นโรงภาพยนตร์เคลื่อนที่ได้อย่างสบายๆ ระบบควบคุมกลางทำงานด้วยระบบ Uconnect ห้า Generation ล่าสุด ซึ่งตอบสนองเร็วลื่นและสามารถตั้งค่าระบบรถได้แทบทุกอย่างผ่านหน้าจอ ตั้งแต่ปรับอุณหภูมิระบบอากาศระบบขับเคลื่อนไปจนถึงโปรไฟล์ผู้ใช้งานแบบแยกได้ถึง หก บัญชีพร้อมการจดจำเสียงอัจฉริยะที่สามารถเข้าใจคำสั่งเสียงในภาษาอังกฤษแบบธรรมชาติ ด้านเบาะหลังเองก็ไม่ธรรมดามีระบบปรับอุณหภูมิแยกพร้อมพอร์ต ยู เอส บี ซี และ ยู เอส บี เอ จำนวนมาก และยังสามารถพับแยกได้แบบเศษ หกสิบส่วนสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระในห้องท้ายที่ปกติมีความจุ หนึ่งพันหกสิบแปด ลิตร และเพิ่มได้ถึงเกือบ สองพัน ลิตรเมื่อพับเบาะ ในด้านขุมพลัง Jeep Grand Cherokee สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมทางเลือกเครื่องยนต์หลากหลาย สำหรับรุ่นที่เรานำมารีวิวในวันนี้คือเครื่องยนต์ Pentastar วี หก ขนาด สามจุดหก ลิตร สองร้อยเก้าสิบสาม แรงม้า และแรงบิด สามร้อยสี่สิบแปด นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองได้ดีกว่าเดิม อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน เจ็ดจุดสาม วินาทีถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับรถ SUV ขนาดกลางแบบนี้ หากคุณต้องการความแรงแบบจัดเต็ม ยังมีรุ่น ห้าจุดเจ็ด ลิตร วี แปด ที่ให้พละกำลังกว่า สามร้อยห้าสิบเจ็ด แรงม้า หรือถ้าคุณเน้นความประหยัดรุ่น Plug-in Hybrid สี่ เอ็กซ์ ที่ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าผสมเบนซิน ก็สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ถึง สี่สิบ กิโลเมตร พร้อมอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Quadra Trac ไอ ไอ พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายและเซ็นเซอร์วิเคราะห์แรงยึดเกาะทำให้ Grand Cherokee ยังครองตำแหน่งหนึ่งใน SUV ที่มีความสามารถออฟโรดดีที่สุดในตลาด แม้ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ตลาดกำลังเปลี่ยนแปลงไปมาก ระบบความปลอดภัยที่ติดตั้งมาให้มีทั้ง Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบจอดรถอัตโนมัติ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมกล้องรอบคันที่ให้ภาพคมชัดระดับ เอช ดี และแม้แต่ระบบ Night Vision ก็มีให้เลือกในบางรุ่น ที่พิเศษคือระบบ Active Driving Assist หรือระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ สองบวกซึ่งช่วยควบคุมพวงมาลัยและความเร็วบนทางหลวงแบบเรียลไทม์ ให้คุณขับทางไกลได้โดยไม่เหนื่อย แต่ยังต้องมีการควบคุมของผู้ขับขี่เพื่อความปลอดภัย ในเรื่องของราคา Jeep Grand Cherokee ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์สำหรับรุ่นพื้นฐาน และขึ้นไปถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ในรุ่น Summit Reserve สี่ เอ็กซ์ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับรถ SUV ที่มีทั้งดีไซน์ความหรูหราสมรรถนะและความสามารถในการลุยที่แทบจะไม่มีคู่แข่งในระดับเดียวกันเทียบได้ และแน่นอนว่าการเป็น Jeep ไม่ได้แค่เรื่องของสเปคหรือฟีเจอร์ แต่มันคือ จิตวิญญาณ ของความอิสระความกล้าหาญและความทนทานที่ถูกถ่ายทอดมานับตั้งแต่ยุคสงครามโลกจนถึงวันนี้ในรูปแบบที่ล้ำสมัยที่สุด ทั้งหมดนี้คือ Jeep Grand Cherokee สองพันยี่สิบห้า รถ SUV ที่ไม่ใช่แค่ขับไปออฟฟิศในเช้าอังคาร แต่พร้อมจะพาคุณปีนเขาในเช้าวันอาทิตย์ หากคุณกำลังมองหารถที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีประวัติศาสตร์ มีเทคโนโลยี และพร้อมจะลุยกับคุณในทุกจุดหมาย นี่แหละครับคือคำตอบ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Auto Week เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่แบบจัดเต็มทุกมุมมอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ตัดภาพไปที่รถกำลังลุยทะเลทราย และขับกลับมาที่ลานจอดหรูสไตล์เมือง พร้อมเสียงเครื่องยนต์คำรามเบาๆแฝงพลัง